สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับนาทีเผชิญหน้าในรายการ Face Time ครับ คุณผู้ชมผมเชื่อว่าในทีนี้คนไทยมีอยู่สองคำถามใหญ่ๆคำถามที่หนึ่ง สามจังหวัดชายแดนภาคใต้จะจบอย่างไร กระบวนการพูดคุยเพื่อสันติภาพระหว่างทางการไทยกับตัวแทนของ บี อาร์ เอ็น Coordinate และโพโลใหม่ที่กำลังขับเคลื่อนอยู่ณขณะนี้พอเป็นความหวังหรือไม่ คำถามที่สองความแตกแยกทางการเมืองของของชนในชาติเดียวกันในประเทศไทยก็อย่างที่รู้กันอยู่นะฮะ เราจะออกแบบกระบวนการปรองดองในประเทศของเรากันอย่างไรมีความหวังหรือไม่สภาปฏิรูปของนายกปูใช่ทางออกหรือเปล่าสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์กำลังขายความคิดอยู่ตามเวทีผ่าความจริงเป็นทางออกจริงหรือไม่ คำถามเยอะนะฮะ เอาละครับในช่วงหน้า ผมจะนำคุณผู้ชมไปพบกับดร.surin pitsuwan อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอดีตเลขาธิการอาเซียนเพื่อหาบางคำตอบในสองคำถามของคนไทยในทีนี้ในช่วงหน้าครับเอาละครับคุณผู้ชม มาพบกับดร.surin pitsuwan ครับสวัสดีฮะดร.
สวัสดีครับคุณอะไรครับ
สุรินทร์ฮะ ครับสมัยที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ รัฐบาลของคุณชวน
ครับนานแล้วฮะ
นานแล้วนะฮะนานแล้วนะฮะห่างหายจากการเมืองไทยระยะใหญ่ๆไปเป็น
<laughs> ครับผม ครับ ครับ
เลขาธิการอาเซียน
ครับ
พ้นจากตำแหน่งเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ใช่ครับ
ย้อนกลับการเมืองทำไมเข้าใจว่ามารับตำแหน่งของพรรคประชาธิปัตย์นะฮะ
อืม อืมอืม
เป็นประธานสถาบันออกแบบอนาคตประเทศไทย
ครับ
จะเรียกมันว่าขุมข่ายวิชาการอย่างไรก็ก็แล้วแต่
ครับ
มันเป็นขุมข่ายภายใต้พรรคการเมืองมันก็คือขุมข่ายการเมือง
อืม
ย้อนกลับการเมืองทำไมฮะ ขอนิดหนึ่งตรงนี้ฮะ
ผมไม่แน่ใจว่าเป็นการย้อนกลับทางการเมือง และไม่แน่ใจว่าตัวเองได้พ้นไปจาก สเปซหรือพื้นที่ที่มันเป็นการเมือง
ครับ ครับ
เพราะว่า ทุกคน
ครับ
มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน
ครับ
กับความพยายามที่จะทำให้สังคมของเราดีขึ้น
ครับ
และสังคมจะดีขึ้นมันต้องผ่านกระบวนการปรึกษาหารือ
ครับ
ร่วมมือ
ครับ
ในรูปแบบต่างๆนะกระบวนการประชาธิปไตยคือกระบวนการที่พยายามดึงเอาทุกฝ่ายทุกส่วนที่อาจจะมีความคิดหลากหลายแตกต่างกัน
ครับ ครับ
มาหา จุดที่จะร่วมมือกันที่จะเดินไปข้างหน้าเพื่อประเทศ
ครับ
ผมคิดว่าประเทศชาติในขณะนี้เนี่ย เผชิญกับปัญหาหลายอย่าง
หลายอย่างนะ
รุนแรง
รุนแรง
ถ้าจะให้ผม
อย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน
ถ้าจะให้ผมเปรียบเทียบเนี่ยเหมือนกับรถชิงฉับทัวร์
ครับ
ขึ้นดอยผาตั้ง
ครับ
และทุกคนที่อยู่ในรถเนี่ยสนุกสนานเมากันบ้างเฮฮากันไปบ้าง
ครับ ครับ
ยื่นเหล้าขาวให้คนขับด้วย หารู้ไหมว่าข้างหน้าคือเหว หารู้ไหมว่าข้างหน้าคือหน้าผา
ถ้าจะเปรียบนะฮะถ้าจะเปรียบเนี่ยอย่างเห็นรูปธรรมเลย
อืม ครับ อืม
เปรียบสถานการณ์ของเราเนี่ยจะเหมือนกับอียิปต์ปัจจุบันหรือจะเหมือนกับซีเรียปัจจุบันฮะ
ผมคิดว่ามันเป็นไปได้นะที่จะคืบเคลื่อนไปสู่สถานการณ์ในลักษณะนั้นเพราะว่าเอาเข้าจริงๆเราก็ ยืดเยื้อมานานแล้ว
โอเค
เราเราผมคิดว่า สูญเสียโอกาสที่จะ
เยอะ
สร้างความเป็นเอกภาพในกรอบของกระบวนการประชาธิปไตยความเอกภาพไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องคิดเหมือนกันแต่ความเป็นเอกภาพหมายถึงว่ามีเวลาแบ่งให้กันเพื่อที่จะทำงาน ทดลองมาตรการวิธีการนโยบายตามอุดมการณ์ของตัว
ครับ ครับ
และนำไปสู่ข้อยุติ
ครับ
แล้วก็แบ่งเวลากันทำงาน
ต้องเรียนรู้วิธีอยู่ร่วมกันนะฮะต้องเรียนรู้วิธีอยู่ร่วมกับคนอื่น
ช่วง ถูกต้องครับ ครับ
ทุกฝ่ายทุกสีทุกขั้วนะฮะ
ครับอืม
แต่ว่างั้นย้อนกลับมานิดหนึ่ง อยู่กับการเมืองโดยตลอดเพียงแต่ว่าในมิติไหนของการเมืองเท่านั้นเองนะฮะ
อืม อืม ถูกต้องถูกต้อง
แต่การตัดสินใจเข้ามารับตำแหน่งประธานสภาสถาบันออกแบบอนาคตประเทศไทย
อนาคตประเทศไทยครับ
ของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นการย้อนกลับมา
อืม อันนี้ก็ต้อง
สู่การเมืองของพรรคประชาธิปัตย์เป็นการย้อนกลับพรรคประชาธิปัตย์หรือเปล่าฮะ
อันนี้ก็ต้อง อันนี้ก็ต้อง อันนี้ก็ต้องแบ่งให้ถูกอีกเหมือนกัน
ฮะ
เพราะว่าพรรคการเมืองในยุโรป ที่เขามีวุฒิภาวะแล้วเนี่ย
ครับ
เขามี มือไม้ส่วนหนึ่ง
เขามีหน่วยงานวิชาการ
ดูแล ทางด้านวิชาการ
และเขาใช้มืออาชีพทางด้านวิชาการ
ดูแลด้านการค้นคว้าการวิจัย
ครับ
เพื่อที่จะนำไปสู่นโยบายที่น่าจะดีกว่าน่าจะเหมาะสมกว่าสำหรับอนาคต ทุกพรรคการเมืองในในยุโรป
ถือเป็นองคาพยพแต่ว่าเป็นองคาพยพหนึ่งของพรรคการเมืองแหละ
จะ เขาตั้งเป็นมูลนิธิ เพื่อที่จะ
ครับ
ดำเนินการค้นคว้าวิจัย
ครับ
ดูทิศทางสำหรับอนาคตให้มันเหมาะสมทั้งที่อยู่ใน
เพื่อนำเสนอ
อำนาจและอยู่นอกอำนาจ
ครับ เพื่อที่จะ
พรรคประชาธิปัตย์ตั้งมูลนิธิขึ้นมาชื่อมูลนิธิควงอภัยวงศ์
แล้วก็
และในมูลนิธิควงอภัยวงศ์นั้นก็มีหน่วยงานมีสถาบันมีองค์กรที่
ก็จะมีสถาบัน ครับ ครับ
รับเรื่องไปดำเนินการเขาให้ผมไปเป็น
โอเคไม่เป็นไรครับ
ประธาน
ประธาน
ของสถาบันอนาคตออกแบบอนาคตประเทศไทย
ก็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 ไปเป็นแม่งานใหญ่ในถังความคิดของพรรคนะฮะ
ครับ
ในการที่จะผลิตงานในเชิงนโยบาย
อืมอืม
นี่โอเคก่อนที่จะไปถึงสู่จุดนั้นเนี่ยนะฮะผมมีเรื่องหนึ่ง
อืม ครับ
ต้องกราบรบกวนให้ดรสุรินทร์เนี่ยช่วยออกแบบ
ครับ
ให้กับประเทศไทยสักหนึ่งเรื่องแต่ว่าก่อนอื่นในช่วงแรกเนี่ย
อืม
ตอนนี้คนไทยติดตามข่าวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องบอกว่าเกิดอาการจิตตกทุกวัน
อืม อืม
คือคือก็คุยพูดคุยเพื่อสันติภาพกันมาเจ็ดเดือนเนี่ยนะฮะทุกคนก็รู้ว่ามันต้องใช้เวลา
อืม มันยืดเยื้อมาเป็นร้อยปีครับ
มันต้องใช้เวลาแต่แต่ว่าสังคมก็อดมีคำถามไม่ได้ว่าทำไม
ครับ
ยิ่งพูดคุยก็ยิ่งรุนแรงในช่วง สี่สิบ วันเดือนรอมฎอนไหนตกลงกันว่าจะวางปืนจะลดปืนแต่กลับหนักกว่าเก่าเริ่มมีการทำลายล้างเป้าหมายที่เป็นสถานประกอบการ
อืม อืม
ซึ่ง ไม่น่าทำ เกิดขึ้นได้อย่างไร
อืม
ฝ่ายนู้นคิดอย่างไรฝ่ายนี้คิดอย่างไร
อืม
ภาพที่ปรากฏเนี่ยดอกเตอร์จะวิเคราะห์อย่างไรครับ
ผมคิดว่าต้อง ยอมรับว่าปัญหานี่มันยืดเยื้อมานาน
ครับ
หลายร้อยปี แล้วมันก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างเงี้ยฮะบางช่วงบางตอนมันก็สงบลงไปบ้างสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้บ้าง
ใช่ ครับ ครับ ครับ
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ท่านเปรมเริ่มนวัตกรรมใหม่สำหรับการดูแลพื้นที่ตรงนั้น
ครับ
คือตั้งสบต
ครับ
การที่ตั้งสบตเนี่ยหมายถึงการยอมรับว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันมีลักษณะพิเศษ
ครับ
มันมีเอกลักษณ์ของมันเองมันไม่เหมือนส่วนอื่นของประเทศเพราะมันดำเนินการเพื่อที่จะ วางกรอบของความสัมพันธ์ระหว่างคนในพื้นที่ส่วนนั้นชุมชนตรงนั้นกับรัฐ
ครับ
ก็ทำได้ดีพอสมควร
ครับ
แต่ถึงที่สุดมันก็ยังมีปัญหาเหล่านี้อยู่มันมารุนแรง
ครับ ครับ
เมื่อช่วงที่เกิดการเผชิญหน้ากัน
ครับ
ผมเข้าใจว่ามันเริ่มต้นจากการ ฆ่าตัดตอน
ครับ
ที่คนตายไป สามพัน กว่าคน
หลังจากเกิดเหตุการณ์ปล้นปืนใช่ไหมฮะ
เหตุการณ์ปล้นปูนมาทีหลัง
อ๋อก่อนหน้านั้นอีกนะฮะ
ก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้นตอนที่เราปราบปรามคนที่เราคิดว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ครับ อ๋อครับครับ
สามพัน กว่าคน
ครับ
ตอนนี้ที่ส่วนอื่นที่บริเวณอื่นของประเทศรวมทั้งในกรุงเทพมหานครเนี่ยมันไม่มีเชื้ออื่นรองรับอยู่ มันไม่มีปัญหาอื่นบริบททางด้านความขัดแย้งในกรอบใหญ่นั้นมันไม่มี
ครับ
สามสี่จังหวัดภาคใต้มันมี
มันมีปัญหาเป็นพื้นฐาน
ถูกต้อง
โยนอะไรลงไปมันก็กระเพื่อม
ถูกต้องคนของเขาตายไปสามสี่ร้อยคนเขามีความรู้สึกว่านี่นี่มองจากถ้าจะวิเคราะห์ถ้าจะวิเคราะห์
ครับ โอเค นั่นก็คือที่ฮือกัน ครับ ครับ
เข้าใจความรู้สึกของเขาเนี่ยคนของเขาตายไปสองสามร้อยคนเนี่ยเขามีความรู้สึกว่า
อืม
ถึงสู้ก็ตายถึงไม่สู้ก็ตาย
ก็สู้ดีกว่า
ก็สู้ดีกว่าเผื่อมีความหวัง
มันก็ สถานการณ์ก็เคลื่อนกันมา
และมันมี ideology มันมี ideology หรืออุดมอุดมการณ์อีกอันหนึ่งบอกว่าถ้าสู้แล้วตายเนี่ยพระเจ้าอาจจะ ช่วยเหลือ พระเจ้าอาจจะยอมรับเรามากขึ้นนี่คือความคิดความรู้สึกของเขาอะ
ครับ
ideology นี้เนี่ยมันค่อนข้างจะลึก
ครับ
แล้วจะไปดูถูกดูหมิ่นเขาไม่ได้
ครับ
เพราะนั่นคือ
จะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมันก็เป็นพื้นฐานความเชื่อของผมจะใช้คำว่าพื้นฐานความเชื่อของชนเผ่านั้นๆครับ
พื้นฐานชีวิตของเขา ถูกต้อง ถูกต้อง เพราะฉะนั้นการที่มันยืดเยื้อมานานเนี่ยพอเราเริ่มที่จะเจรจาหลังจากล้มหายตายจากกันไป
ครับ
ห้าพัน กว่าคน
ฮะ
เริ่มต้นเมื่อปีไหน สองพันสี่
ครับ
ใช่ไหมฮะผมผมใช้ตัวคศเพราะเคยชินกับ
อ๋อฮะ สองพันสี่บวกห้าสี่สาม
การ บวกห้าสี่สาม
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ใช่ช่วงนั้นน่ะมันเกิดปัญหา
นะฮะ ครับ
พอมันเกิดปัญหาขึ้นมาและยืดเยื้อมาขณะนี้เนี่ยมันตายไปแล้ว ห้าพัน กว่าคนทั้งสองฝ่าย
ไอ้ปล้นปืนเมื่อปีสี่เจ็ดเนี่ยมัน
ครับ
มันมันเป็นอาการประทุ
ใช่
ของปัญหาที่มันสะสมตัวมันเองมาตั้งนาน
เริ่มต้น สั่งสมมานาน สั่งสมมานาน
หลังสี่เจ็ดก็สะสมต่อสะสมปัญหาต่อครับ
ครับ ครับ ครับทีนี้ พอมาตัดสินใจว่าจะเจรจาเนี่ยเงื่อนไขต่างๆเนี่ย
ครับ
แล้วก็ บุคคลที่เข้ามาเกี่ยวข้อง
อือหือ
และขบวนการที่แปรรูปไปที่พัฒนาไปวิวัฒนาการไปเนี่ยมันแสนที่จะหลากหลาย
ครับ ครับ
มันยากที่จะจับทั้งหมดเนี่ยจับ ตัวตัวประกอบต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่ใน ในเวทีเดียวกันฟอรัมเดียวกัน
คำว่าหลากหลายคำว่าหลากหลายหมายถึงกลุ่มที่รัฐไทยจะไปคุยด้วยเนี่ยมันเริ่มมีความหลากหลาย
หลากหลายความคิด หลากหลาย ดีกรีหรือองศาของความรุนแรง
ครับ
หลากหลายแนวทาง
ครับ
หลากหลายบุคลากรหลากหลายรุ่นอายุวัย
เวลาพูดถึง บี ไอ เอ็น Coordinate เวลาพูดถึงพูโลใหม่ที่ทางการไทยไปคุยด้วย
อืมอืม
จะว่าไปแล้วก็คุยถูกกลุ่มนั่นแหละแต่ในกลุ่มของเขาโครงสร้างมันได้เปลี่ยนไปจากสมัยก่อน กำลังว่าอย่างนั้น
ครับ
มันมีความหลากหลายในโครงสร้างกลุ่มเขานี่เยอะมาก
ครับ
เราคุยเนี่ยถูกกลุ่มถูกคนแหละ
ก็บางกลุ่มอาจจะยังไม่ยอมรับ เพราะนั้นเราก็ไม่ทราบ
ครับ
แต่ว่าอย่างน้อยๆเป็นกลุ่มกลุ่มแกนที่ปรากฏตัวค่อนข้างจะชัดเจน แล้วเขาคุยกันมานานแล้วคุณดนัย ไม่ได้เพิ่งมาคุยกันนะแต่ทำให้มันเป็นทางการและเปิดเผย
อืม ทางการไทยก็ได้คุยกับแกนนำของบรรดาผู้ก่อการ
เขาว่ากันมาสามสี่ปีแล้ว
คุยกันมานาน
ฮะและเจ้าหน้าที่เขาก็คุยกันฝ่ายทหารเขาก็คุยกันแต่มันมันไม่เปิดเผยอย่างเป็นทางการ
แต่ แต่มันไม่ตกผลึก แต่มันไม่ตกผลึก ครับ
พอเปิดเผยอย่างเป็นทางการและไปทำในต่างประเทศเนี่ย มันก็กลายเป็นเรื่องของการยอมรับว่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายจะต้องให้ความสนับสนุนสนใจ
ไปไป
บางฝ่ายทางฝ่ายรัฐเองก็ยังไม่พร้อม เพราะฉะนั้นการเข้าไปสู่การเจรจา ฝ่ายที่ เข้าสู่กระบวนการเนี่ยจะต้องพยายามสร้างความเป็นเอกลักษณ์ของฝ่ายตน
ครับ ครับ อืม
ตอนนี้ทางฝ่ายที่ฝ่ายปฏิบัติการที่เขาบอกว่าเขามีแกนนำเขามีคนที่จะมาพูดเขาก็พยายามสร้างความเป็นเอกลักษณ์ของเขา
ครับ
ทางฝ่ายรัฐเอง ก็จำเป็นจะต้องสร้างความ ปรองดองภายในว่าจะเอากันยังไง
ครับ
เตรียมความรู้สึกของประชาชนยังไง
ครับ
พยายามที่จะให้ข่าวกับสื่อมวลชนยังไง
อืม
เพื่อให้ไม่เกิดความสับสนในตอนแรกๆเนี่ยถ้าสังเกตเห็นเนี่ย หลายองค์กรไม่เห็นด้วย หลายองค์กรออกมาคัดค้าน
หมายความว่า
หลายองค์กรออกมารีรอจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันมีความเห็นตรงกันหรือยัง
หมายความว่า หมายความว่าการพูดคุยเพื่อสันติภาพเนี่ยที่ไปตั้งโต๊ะกันที่นอกประเทศเนี่ย
อืม
เอ่อเกิดขึ้นบนความไม่พร้อมและไม่ใช่จะเห็นตรงกันทั้งหมดระหว่างกลไกรัฐทุกกลไก บางกลไกไม่เห็นด้วย
เอาอย่างนี้ก่อน
บางกลไกไม่พร้อมรับ
เอางี้ก่อนการเจรจาคือทางออกที่ถูกต้อง
การพูดคุยถูกต้อง
ถูกต้องไม่มีทางอื่นหรอกในความขัดแย้งในลักษณะนี้ต้องพูดต้องคุย
ต้องคุย ต้องพูดต้องคุยนะฮะ แต่พูดคุยอย่างไร
แต่ แต่ขณะที่เริ่มพูดเริ่มคุยเนี่ยมันต้องจัดแจงจัดระบบ
ฮะ
ให้ทุกภาคส่วน มันมีความเห็นพ้องกันตรงกันและมีขั้นตอน
ครับ
และมียุทธศาสตร์และมี strategy ผมเชื่อว่าทั้งสองฝ่ายนะต้องทำอย่างนี้ปัญหาว่าใครทำได้ดีกว่าใคร
อ่ะใครทำได้ดีกว่ากันนะ
ผมไม่สาม
เจ็ดเดือนที่ผ่านมา
ผมไม่สามารถที่จะออกแสดงความคิดเห็น
หลายคนบอกว่าบี ไอ เอ็น Coordinate เนี่ย
ผมไม่สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้
มีหลายคนบอกว่า บี ไอ เอ็น Coordinate เนี่ย
อืม
จังหวะในการพูดคุยนะฮะ ได้เปรียบ มันเป็นความพร้อมมันเป็นความเป็นเอกภาพหรือเป็นความจัดเจนหรือเป็นความอะไรก็ไม่ทราบนะ ดูเหมือนเหมือนขี่คณะตัวแทนทางฝั่งไทยตลอดนะขี่อยู่ก้าวหนึ่งตลอดเลยนะฮะในจังหวะที่เคลื่อนกันมา
ผมคิดว่าผมคิดว่าการที่เขามี องค์กรที่ทำงานกันมานาน
ครับ
ภายใต้สภาวะที่ค่อนข้างจะ ถูกกดดัน แล้วก็สามารถที่จะติดต่อประสานงานกันได้มีเครือข่ายเนี่ย
ครับ
แล้วก็ สำหรับเขาเนี่ยมันก็คือการอยู่รอด การอยู่รอดบังคับให้จำเป็นจะต้องหันหน้าเข้าหากันแล้วก็ปรึกษาหารือกันเพราะฉะนั้นบางครั้งบางโอกาส ดูว่าเขาอาจจะมีเอกภาพที่ดี
ครับ
ทางฝ่ายเรา มันอยู่ในสภาวะที่ ระบบการเมืองมันก็ไม่นิ่ง ในเรื่องของการประสานงานมันก็ไม่แน่
การพูด
ในเรื่องของตัวบุคคล
ครับ
ก็ไม่ชัดเจนว่าตกลงใครเป็นแขนแกนนำใคร
ครับ
call the shots รัฐบาลในกรุงเทพมหานครองค์กรไหนในกรุงเทพมหานคร
ครับ
หรือมี ตัวบุคคลใด
มีใครบางคนหรือมี mastermind ซ้อน
ที่ ถูกต้องอันเนี้ยมันทำให้มันทำให้เกิดความยากลำบากในการที่จะ
รัฐบาล ครับ อืม
ไป อย่างน้อยๆสื่อให้ประชาประชาชนได้เห็นด้วยความมั่นใจ
และยังมีปัญหา
ว่าทั้งหมดนี้เป็นไปอย่าง
และยังจะมีปัญหานะว่าตัวแทนไทยไปไปพูดคุยอะไรกันไว้ทหารที่อยู่ในพื้นที่รับลูกหรือไม่ก็ยังมีปัญหาในเชิงปฏิบัติอีกเยอะพอสมควร
มากมาย
แต่เอาละ ภาพที่สังคมได้เห็นนะยิ่งยิ่งยิ่งพูดยิ่งคุยก็ยิ่งรุนแรงโดยเฉพาะเดือนลำดอนเดือนเนี้ย
อืม
คาบเกี่ยวกรกฎาสิงหาเนี่ยนะฮะเริ่มเข้าไปกระทำต่อเป้าหมายบางเป้าหมายที่ไม่น่าจะกระทำ